ฝุ่นควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงส่งผลกระทบต่อสุขภาพมาเกือบครบสัปดาห์แล้วนะคะ ทางกรมอนามัยได้เปิดเผยถึงสถิติย้อนหลัง 3 เดือน พบว่ามีประชาชนที่มีอาการเกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองถึงร้อยละ 62 ส่วนใหญ่อาการเล็กน้อยค่ะ แต่ว่ากลุ่มที่มีโรคประจำตัวอาการก็จะรุนแรงมากขึ้นค่ะ พื้นที่ตำบลจองคำ อำเภอแม่ฮ่องสอนยังคงเผชิญกับปัญหาค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับสีแดง หรือว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างต่อเนื่อง มีคำแนะนำให้ประชาชนและกลุ่มเสี่ยงหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภท ขณะที่ทัศนวิสัยในการมองเห็นถ้าเกิดว่าลดต่ำกว่า 4,500 เมตร ก็จะส่งผลกระทบต่อการบินทำให้เครื่องบินโดยสารไม่สามารถลงจอดได้ตามเวลาค่ะ ส่วนที่จังหวัดตาก นายสุรพล วงสุขพิสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชุมแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควัน พร้อมย้ำให้ท้องถิ่นชี้แจงชาวบ้านให้หยุดเผาป่าเผาไร่ ตามประกาศเผาอย่างเด็ดขาด ตามประกาศห้ามเผาอย่างเด็ดขาดในช่วงวันที่ 1 มีนาไปจนถึง 30 เมษายนนะคะ และจากนี้ไปก็จะมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้น โดยมีการจัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกลาดตระเวนหากพบการจุดไฟเผาก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ทางด้านของกรมอนามัยเปิดเผยผลการเฝ้าระวังอาการจากการสัมผัสฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2564 ถึงปัจจุบัน พบว่าประชาชนมีอาการที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองถึงร้อยละ 62 โดยอาการที่พบส่วนใหญ่เป็นอาการเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวอาการก็จะรุนแรงมากขึ้น อย่างเช่น หายใจลำบากเหนื่อยง่ายหายใจมีเสียงหวีดค่ะ จึงเตือนประชาชนในพื้นที่ที่มีฝุ่นควันสูงให้ติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศอย่างใกล้ชิดก่อนออกจากบ้าน ให้ตรวจสอบค่า PM 2.5 หรือว่าค่า AQI ได้ที่เว็บไซต์ air4thai.pcd.go.th หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Air4Thai ของกรมควบคุมมลพิษค่ะ